ท่าไหร่400 ล้าน ถามว่ามีประโยชน์ไหมมีประโยชน์จริงค่ะนะมีประโยชน์ผมบอกให้ คนอ่ะกว่าจะเห็นคุณค่าพระเครื่องของสมเด็จพุทธจารย์โตวัดระฆังอ่ะคุณรู้หรือเปล่า ไปอยู่เมืองจีนราคา400 ล้านอยู่เมืองไทยราคา100 ล้านลองนึกให้ดีๆดิ นะต่อไปเดี๋ยวพระหางหมากพระคำข้าวหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็จะขึ้น ท่านก็บอกไว้แล้วว่าพระท่านจะราคา100 ล้านเหมือนกันนะ100 ล้านนี่คือพระหางหมากนะพระคำข้าวนี่ราคาประมาณ2 ล้านถึง5 ล้าน ถามว่าทำไมแพงอ่ะก็ท่านสร้างไว้อ่ะพุทธเจ้าสั่งอ่ะ องค์สมณะโคดมสั่งให้ทำอ่ะ เอาคำข้าวที่อร่อย6 คำมาตากแห้งอ่ะแล้วมาป่นป่นป่นทำพระเครื่องอ่ะ มันอร่อยอ่ะนะ จริงๆคนไม่รู้ก็คือไม่รู้ก็ชอบด่าไปเรื่อยด่าไม่รู้เรื่องขอบคุณมากนะสำหรับผู้นะ จัดมานะ คนเดียวนี้ก็ว่าพระนะตามด่าพระสอนนะพระนะพระพุทธเจ้าเป็นเกราะกำบัง อ้างพระพุทธเจ้าใช่มันอ้าง คนจริงอ่ะเขาจะต้องนับถือด้วยใจจริงอารมณ์พระโสดาบันก็ไม่ได้แล้วอารมณ์พระโสดาบันต้องเคารพนะมีบ้านมีรถ มีบุญยังไงหรอคะหนึ่งเกิดมาก็ไม่ต้องเหนื่อยไม่ต้องเหนื่อยไปซื้อบ้าน ไม่ต้องเหนื่อยไปซื้อรถเกิดมาก็มีเลยพ่อแม่เตรียมไว้ให้ นั่นแหละ มีคนไม่มีบ้านอ่ะทุกวันเนี่ยเขาก็ต้องเช่าบ้านอยู่เขาก็ลำบากใช่ไหมถามว่าคนมีหนี้เยอะไหมมีหนี้เยอะทุกวันนี้ มีบ้านมีรถอย่างน้อยอย่างน้อยก็ยังถือว่ามียังมีทรัพย์อ่ะ นะหนูอยากฝึก ทิพจักขูยานค่ะจะสำเร็จไหมคะ ไอ้ฝึกทิพจักขูยานเนี่ยคุณจะต้องไปฝึกที่ห้องกรรมฐานยาน4ยาน8หรือไปที่วิหาร100 เมตร ถ้าจะใช้ให้สำเร็จคุณจะต้องไปขึ้นอิมาหังภควาแล้วไปที่วิหาร100 เมตรก่อน หรือไม่งั้นคุณก็ต้องไปฝึกกับครูผู้รู้ผมไม่สามารถบอกได้ว่าใครที่จะสอนได้แต่บอกได้แค่เพียงว่า เชื่อใครก็ให้คนนั้นสอน ถามว่าผมสอนได้ไหม บอกก็พอได้แต่ว่าบุญมันแล้วแต่คนสัมพันธ์ผมว่าไม่สามารถที่จะไปนี่ได้เพราะที่ประจักษ์ครูยานเป็นเรื่องของการไปขึ้นกรรมฐาน ต้องมีเงิน4 บาท มีเงิน4 บาท มีธูป5 เล่มมีธูป5 เล่มเทียน1 เล่ม ผลไม้อะไรนะพวงมาลัย3 สี1 พวงถึงจะไปขึ้นกรรมฐานเพราะว่าจะต้องไปแสดงความเคารพต่อท่านปู่ท่านย่าก่อนครูเจ้าของกรรมฐานกับหลวงพ่อปานหลวงพ่อฤาษีลิงดำและสมเด็จองค์ปฐมพระพุทธเจ้าต้องไปขอความเคารพก่อน คือเราจะต้องไปฝึกทำกรรมฐานในห้องก่อนหรือที่วัดก่อนแล้วมันถึงจะได้ทิพจักขูยาน เพราะทิพจักขูยานเนี่ยมโนมยิทธิเนี่ยมันจะต้องไปขึ้นที่วัดว่าขึ้นที่วัดเนี่ยเราขึ้นครูเดียวกันนะถ้าขึ้นครูเดียวกันนะมันสามารถเห็นได้